จากราคาร้านอาหารตามสั่งที่จังหวัดยะลาไปดูราคาหมูที่อำเภอเบตงกันบ้างครับ เนื้อหมูเบตงปรับราคาทะลุ สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขณะที่ราคาวัตถุดิบอาหารอื่น ก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเช่นกัน ส่งผลต่อผู้ค้าปลีกร้านอาหารและผู้บริโภค ที่แผงหมูตลาดสดเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลาพบว่าราคาอาหารสดเริ่มปรับขึ้นนะครับ โดยเฉพาะหมูสดด้านพ่อค้าเปิดเผยว่า ราคาหมูสดหน้าฟาร์มตอนนี้ขยับจากราคาในสัปดาห์ที่แล้ว จากกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่ บาทเป็น หนึ่งร้อยสิบ บาท เฉพาะในพื้นที่อำเภอเบตง ส่งผลให้ราคาหมูชำแหละต้องปรับขึ้นตามไปด้วย จากเดิมเนื้อหมูซึ่งเป็นหมูเนื้อแดงนะครับ ขายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ปรับเป็น สองร้อยสามสิบ บาท หมูสามชั้นจากกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เป็น สองร้อยสามสิบ บาท คาดว่าราคาเนื้อหมูชำแหละอาจพุ่งสูง สองร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัมก็เป็นได้นะครับ หากราคาน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็อาหารสัตว์ยังไม่ปรับลด
พ่อค้าแผงหมูยังบอกอีกนะคะว่าหลังเปิดประเทศยอดขายก็ยังไม่มากต้องรอดูไปอีก สองถึงสาม เดือน ตอนนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่มากขึ้นทำให้ยอดขายของร้านอาหารเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังไม่มากเพราะเพิ่งเปิดด่านพรมแดนไทยมาเลเซียได้ไม่นานช่วงนี้ราคาอาหารต่างต้องการเนื้อหมูมากขึ้นไว้รองรับนักท่องเที่ยวก่อนหน้านี้จะชำแหละหมูขายวันละ สองถึงสาม ตัวตอนนี้เหลือเพียงหนึ่งตัวเพื่อส่งลูกค้าประจำและลูกค้าทั่วไปบ้างเล็กน้อยหากมากกว่านี้เกรงว่าจะขายไม่หมดขาดทุนและหมูไม่สดจึงอยากให้ทางรัฐบาลได้ช่วยดูแลราคาอาหารสัตว์และราคาน้ำมันเพราะเป็นส่วนสำคัญนะคะที่ทำให้ต้นทุนสูงค่ะ
ขณะที่ราคาวัตถุดิบอาหารอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักน้ำมันพืชก็มีแนวโน้มปรับขึ้นเช่นกัน ก็เลยส่งผลกระทบต่อผู้ค้าปลีก โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้ารายย่อย ร้านอาหารก็ตลอดจนถึงผู้บริโภคด้วย